สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโบ้พาบ่าวไก่มาเบิ่งถนนพี่น้องเอ๋ย ถนนคอนกรีตติดริมน้ำทะเล หรือว่าถนนคอนกรีตกลางน้ำทะเลนั่นเองพี่น้อง สบายดีบ่าวไก่
สบายดีครับ สวัสดีครับ สบายดี FC บ่าวโบ้นะครับเด้อ มื้อนี้มีโอกาสบ่าวโบ้พามาชมถนนหนทางของประเทศไทย ถนนคอนกรีตอยู่
น้ำทะเล
น้ำทะเลครับอยู่จังหวัดสมุทรปราการเนาะครับเนาะ
โอ้โห
ป๊าด
เบิ่งเอาบ่าวไก่ เบิ่งเอา
บ่าวไก่ทึ่งหลาย
ถนนคอนกรีตอย่างดีเลย
แม่นขนาดถนน บ่แม่นถนนหลักเด้นี่ ถนนแบบเข้าซอยเข้าอันนี้ซื่อๆ พี่น้อง ปูคอนกรีตอย่างดีเด้พี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าถนนเส้นนี้จะออกไปเชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิท
โอ้
ถนนสุขุมวิท ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนเขาอาจจะเข้าไปเชื่อมต่อในหมู่บ้านหรือเปล่าไก่ เชื่อมต่อในหมู่บ้านแล้วออกไปสู่ถนนหลักถนนเมนเลย นี่จะมีชุมชนบ้านคนก็ถือว่าปลูกบ้านไว้ข้าง
ๆ ขนาดถนนบ่แม่นเส้นทางแบบถนนเส้นทางใหญ่เนาะ
ก็ถือว่าเป็นคอนกรีตอย่างดี
เป็นคอนกรีตอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ สุดยอดการพัฒนาของประเทศเพิ่นเนาะครับเนาะ
สุดยอดว่า
ให้ประชาชนเพิ่นแบบมีการเข้าออกแบบสะดวกสบาย
ถือว่าสุดยอดได้บ่าวไก่
สุดยอดเลยครับ สุดยอดครับ แบบรัฐบาลเพิ่นก็ใส่ใจประชาชนเป็นอย่างดี โอ้
ถือว่ามื้อนี้บ่าวโบ้พาบ่าวไก่มาเห็นมาสัมผัสกับถนนเมืองไทย
ป๊าด บ่าวไก่เหงือดแฮงครับ นี่เป็นเขตชุมชนเนาะครับเนาะ เขตชุมชนอิหยังนี่บ่าวโบ้
ก็ถือว่านี่เป็นเขตของชุมชนที่เพิ่นอาศัยตามชายเลน
ป่าชายเลนเนาะ
ป่าชายเลนกับบ่าวโบ้ก็ถือว่าพาบ่าวไก่มาเบิ่ง
ถนนหนทาง
มาเบิ่งถนนหนทางที่อยู่ในป่าชายเลนหรือว่าอยู่ทะเลพี่น้อง งึดบ่ว่าเพิ่นเฮ็ดถนนในน้ำทะเลอะไร
แม่นครับ โอ้โห
จากถนนเส้นนี้เข้ามานะบ่าวไก่นะ เป็นทางคอนกรีต จากถนนสุขุมวิทตรงช่วงกิโลเมตรที่ 27 นะ บ่แม่นพี่น้อง จากอำเภอเมืองสมุทรปราการนะ ขอโทษขออภัยเด้อ ออกมาตรงจุดนี้ก็เกือบ 27 กิโลเมตร มุ่งหน้าไปทางคลองด่าน เดี๋ยวบ่าวโบ้สิพาท่านผู้ชมเบิ่งถนนอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ถนนคลองลานเนาะ บ่าวไก่ก็บ่เคยมาจักเทื่อเด้อทางนี้เด้อ
ว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่จะไปทะเลอีหลีพี่น้อง เป็นถนนกลางทะเล
ถนนกลางทะเลครับ
เพิ่นก็สามารถเฮ็ดเป็นคอนกรีตอย่างดี
นี่คอนกรีต
บางทีอย่างดี บ่าวไก่ข้างนอกเป็นบ่อน้ำเด้
นี่ข้างๆ ข้างๆ นี่สิเป็นบ่อน้ำจนหมดเลยพี่น้อง ป๊าด
เป็นบ่อน้ำ
โต บ่าวไก่เหงือดแฮงอีกนะครับ ขนาดลึกๆ ปานนี้ครับ เข้ามาลึกปานนี้ครับ ยังมีถนนคอนกรีตอยู่พี่น้องเอ้ย
งึดบ่บ่าวไก่
งึดครับ โอ้
จังซี่ล่ะถนนเมืองไทย เห็นบ่
บ่าวไก่เนี่ยเข้าใจบ่าวโบ้แล้ว เป็นหยังบ่าวโบ้คือถ่ายแต่ถนนเนาะครับเนาะ คือถ่ายแต่ถนน เพราะว่า
เข้าใจบ่
เข้าใจแล้วครับ เพราะว่าหม่องใดซอกใดมุมใดก็มีแต่ถนนดีๆ ทางดีๆ ทั้งนั้นเลยครับ โอ้
ขนาดถนนเข้ามาทะเลนะบ่าวไก่นี่
แม่นครับ
กลางน้ำทะเลยังทำเป็นถนนคอนกรีต
ป๊าด ตัวบ่าวไก่งึดง้อแฮงครับ สุดยอดครับ
ก็ยังให้ทุกท่านเข้าใจนะว่าเป็นหยังคือยังมักถ่ายถนนแท้ บ่าวโบ้กับบ่าวไก่
แม่นครับ ประทับใจครับ บ่าวไก่ประทับใจ เห็นแล้วก็เบิ่ง บ่าวไก่เห็น ไปเบิ่งในคลิปในหยังของบ่าวโบ้กะแบบมันงดงาม มันก็งดงาม งามกว่าบ้านบ่าวไก่ซะบ่ได้ครับ บ่ได้เปรียบเทียบว่าบ้านเจ้าของด้อยค่าเนาะครับเนาะ บ่ได้มีความรู้สึกจังซั่น แต่ก็บ้านเฮามันยังบ่ทันได้เท่ากับของประเทศไทยปานนี้เด้
เอาจังซี่ซะบ่าวไก่ ถ้าอยากเห็นความพัฒนาก็เบิ่งเมืองไทย ถ้าเห็นความคลาสสิกก็ถือว่าย้อนอดีตเมืองไทย
แม่นครับ ย้อนอดีต
บ้านเฮา
10 20 30 ปีก่อน ไปเบิ่งอยู่บ้านเฮาเนาะ
นี่ป่าชายเลน
แม่น มีแต่ป่าชายเลนทางนี้โอ้
นี่นะ
มีแต่บ่อน้ำทางนี้ คือสิแม่นเพิ่นสิเลี้ยงปลาไปเนาะ
ออนซอนบ่บ่าวไก่
ปลา
ถนนมากลางทะเลกลางน้ำ
โอ้ ช่างอันนั้นบ่โบฮะ
อันนี้เป็นเพิ่นสร้างวัดกลางน้ำทะเลได้บ่าวไก่
ปาดโต
นี่แหละ ถนนหนทางเมืองไทย
โอ้ ถนนเขา อันนี้ครับ เขาทะเลเนาะ
พู้น เบิ่งเอาติ
ปา เป็นคอนกรีตอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ บ่าวไก่งึดแฮงเด้
งึดบ่
งึดหลายครับ งึดหลาย
ตะลึงบ่
ตะลึงเลยครับ
ทึ่งบ่
ทึ่งแฮงครับ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่เคยพ้อแบบอันนี้แบบนี้จักจังใดจักเทื่อ
ก็ถือว่าได้เคยมาอยู่บ่บ่าวไก่
บ่เคยมาจักเทื่อเลยครับเด้อ
พุ้นเด้อ เส้นทางที่จะไปวัดกลางทะเล
ไปวัดกลางทะเลทางพุ้นเด้อ ตรงไปทางพุ้น ป๊า
บ่าวโบ้ก็พาบ่าวไก่มาเบิ่งถนนก่อน แล้วคลิปหน้าสิพาบ่าวไก่ไปเบิ่งวัดกลางน้ำทะเล
ครับ ครับ ครับ
ก็จากนี้ที่ว่าจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งถนนที่เชื่อมต่อออกไปถนนหลักเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปถนนสุขุมวิทนะ หมายเลข 3 ก็ถือว่ามื้อนี้สิพาบ่าวไก่ไปเบิ่งจนฮอดเส้นทางออกพุ้นบ่าวไก่
ครับ ครับ โอ้ เนาะ สุดยอดเลย สุดยอดเลย
สุดยอดบ่
สุดยอดครับ สะดวกสบายที่ทางเข้าวัดแท้ๆ นี่ทางเข้าทะเล
เจ้าได้เห็นถนนแบบนี้ เจ้าสิไปเล่าสู่พี่น้องฝั่งลาวเฮาฟังบ่
ไปเล่าฟัง เวลากลับบ้านกลับหยังไปก็บอกผู้เฒ่า บอกคนที่บ่มีโอกาสมาประเทศไทย แล้วก็บ่เคยมาประเทศไทยจักเทื่อจังซี้ ก็สิบอกเล่าให้เพิ่นฟังว่าประเทศไทยมีถนนทุกซอกทุกมุมของบ้านเพิ่นหั่น มีแต่ถนนคอนกรีต มีแต่ถนนลาดยาง
อย่างดี
อย่างดี แล้วก็
ถนนเชื่อมต่อกัน
เชื่อมต่อครับ
หลายๆ เส้นทาง
ทุกเส้นทางเชื่อมต่อกันได้ ถนนลอยฟ้าก็มี
ก็มี
โอ้ นี่แหละเขาว่าอีก 10-20 ปีรถสิลอยเทิงฟ้าได้ อันนี้แหละครับ อันนี้แหละครับ
ความจริง
อันนี้คือความจริงครับ บ่าวไก่ คือแบบผู้เฒ่าเขาบอกแบบเปรยๆ ให้ฟังอะนะ ว่า อู้ รถอีสังคือสิลอยได้ ว่าซั่น มีแต่เครื่องบินลอยได้เนาะ
เบิ่งแล้วนะบ่าวไก่ คือจั่งบ้านนอกชนบทเด้อบ่าวไก่ วิถีชีวิตของคน
แม่นครับ นี่ครับ มีเขตชุมชนครับ
ตากปลาปลาสลิดหอม
ตากปลา ปลาสลิดหอมบ่ หรือว่าปลาบางบ่อ
ปลาสลิดหอมบางบ่อ
บางบ่อเนาะ
อยากให้บ่าวไก่ได้เห็นว่าเฮาออกไปนี่โดยคลิปต่อเนื่องว่าถนนเส้นนี้มันเชื่อมต่อกับถนนหลักบ่
แม่นครับ ครับ
เชื่อมต่อ เดี๋ยวสิให้ทุกท่านไปเบิ่งพร้อมๆ กับบ่าวไก่แล้วก็พร้อมๆ กันทั่วโลกเลยเนาะพี่น้อง
แม่นครับ
ว่าเมืองไทย ลาดยางคอนกรีตไปจนฮอดทะเล
แล้วก็เชื่อมต่อกับถนนหลัก แบบถนนหลักใหญ่ๆ เลยครับ มันเชื่อมต่อกับทุกเส้นทางนี่เลยครับพี่น้องครับ
เดินทางได้ทั่วถึง ไปไสมาไสก็ได้
สบายครับ สะดวกสบาย ไปทางไหนก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย บ่ต้องย้านหลง ครับ
เขตนี้นะบ่าวไก่ เพิ่นขึ้นกับบางปะกงนี่
แม่นบ่
แม่น
บ่ได้ขึ้นกับสมุทรปราการบ่
เอ้ย อาจจะเป็นรอยต่อนะ รอยต่อ เพราะว่าห่างจากสมุทรปราการมาเกือบ 20 กิโลเมตร
มันเป็นเขตชุมชนนะครับเนาะ ที่เป็นขายไอ้หยังก็ ปูขายปลา ของฝาก อาหารทะเล
ถนนติดทะเลเนาะ ถนนไปทะเลเป็นคอนกรีต ก็ต้องขายอาหารทะเลบ่าวไก่
ปาดโธ่ ปาด ปาดโธ่ ถนนเส้นทางนี่ก็สามารถแล่นได้สวนทางกันนะครับ รถสามารถแล่นสวนทางกันได้เด้
คอนกรีตอย่างแน่นหนา
แน่นหนาครับ อย่างดีนะครับ แข็งแรงครับพี่น้องครับ
แต่เว้ยรถใหญ่เข้ามาเด้
บ่มีครับ บ่มีรถแบบรถบรรทุกเข้ามาเนาะ โอ้
เอา บ่าวถามบ่าวไก่อีหลี บ่าวไก่มาแล้วรู้สึกจั่งใด เห็นถนนแบบนี้
รู้สึกประทับใจครับ รู้สึก
ประทับใจ
ภาคภูมิใจกับคนไทยด้วยครับเนาะ ที่มีถนนสะดวกสบาย กะ โอ้ ประทับใจหลายครับ
ก็ดีใจนำ เบิ่ง
ดีใจนำครับ เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับ
เป็นวิทยาทานในการเรียนรู้ เพื่อไปนำใช้ในชีวิตของตัวเองพี่น้องเอ๋ย ว่ามื้อหนึ่งเฮาได้มาเห็นแล้ว
แม่นครับ
นี่จากถนนคอนกรีตไปทะเล
ออกมาสู่ถนนหลักแล้วนี่ ป้า
ออกมาสู่ถนนหลักสุขุมวิท
เนาะ
ด้านขวามือมุ่งหน้าไปบางปะกงเลยบ่าวไก่ บางปะกง ถนนบางนาตราด หรือว่าถนนเทพรัตน์
โอ้ เทพรักษ์
นะ ไปชลบุรีได้
โอ้
ฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปสมุทรปราการ
ป้า
สมุทรปราการเข้าไปกรุงเทพฯ สำโรงหมดเลยบ่าวไก่
โอ้ ถนนเพิ่นมีสามจักเลนนี่ หนึ่ง สอง สาม
สามเลน
สามเลน
หกเลน
ป้าดโธ่
นี่คือถนนสุขุมวิทสายเก่าเลยบ่าวไก่
โอ้โห
ถนนหมายเลข 3 ของประเทศไทย มุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการ ก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อเป็นแนวทาง บ่าวโบก็ถือว่าฝากให้บ่าวไก่ได้เห็นนำ เพราะว่าบ่าวไก่เพิ่นก็อยากมาเห็นถนนหนทางของเมืองไทย
แม่นครับ
ให้บ่าวโบพาไปเที่ยว
แม่นครับ
มื้อนี้บ่าวโบก็ได้พาบ่าวไก่มาแล้วเด้อ
มาเที่ยวแล้วมา
ก็ถือว่าขอบคุณบ่าวไก่
ขอบคุณบ่าวโบหลาย
ที่มีน้ำใจมาเที่ยวนำบ่าวโบ ก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ฝากถนนหนทางเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่อยากไปรับชมบ่าวไก่ก็ถือว่าไปสนับสนุนบ่าวไก่ได้ทางช่องบ่าวไก่
ช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอบใจบ่าวโบหลายๆครับ ขอบใจบ่าวโบหลายๆที่พาบ่าวไก่มาชมถนนหนทาง แล้วก็ฮู้จักเส้นทางหลายๆเส้นทางนะครับน้องมินครับ จากเส้นทางชุมชนหรือว่าเขตทางชนบทก้าวเข้าสู่ถนนหลัก นี่แหละครับ โอ้โหครับ ภาคภูมิใจกับคนไทยทั่วประเทศเนาะครับเนาะ ที่มีถนนอย่างดีอย่างสวยงาม แล้วก็ไปมาได้สะดวกสบาย
โอ้ โอ้ย ถือว่าสำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้อง
แม่นครับสบายดี
สบายดี fc ทุกท่าน
สบายดีครับ สบายดีครับ สบายดีบ่าวโบ้ครับ
ไปแล้ว มุ่งหน้าสู่สมุทรปราการ